นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยมนุษย์ต่างดาวหลายคนออกมาส่งเสียงเตือนภัยร้ายจากมนุษย์ต่างดาว ว่าอาจทำให้มนุษยชาติสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ เรียกร้องให้หยุดความพยายามในการส่งสัญญาณติดต่อมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ต่างดาว ในขณะที่บางคนเชื่อว่าภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลก ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมใหญ่ที่มีบันทึกในคัมภีร์ ความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลก อาวุธร้ายแรง ตลอดจนโรคระบาด อาจมีสาเหตุต้นตอมาจากนอกโลก เหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจที่ทำให้คนเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวอาจเป็นภัยร้ายต่อมนุษยชาติ ก็คือเหตุการณ์ที่บันทึกไว้ในโครงการบลูบุ๊ก โครงการลับของสหรัฐอเมริกา กรณีจานบินของมนุษย์ต่างดาวตกในไร่ลอสเวลล์ กล่าวกันว่ามีศพมนุษย์ต่างดาว 3 ร่าง ถูกค้นพบในจานบินที่ตกด้วย เมื่อชันสูตรตรวจสอบโครงร่างในร่างกาย ทีมแพทย์พบว่ามนุษย์ต่างดาวเหล่านี้เคยถูกตัดต่อพันธุกรรมมาแล้ว ทำไมมนุษย์ต่างดาวจึงต้องตัดต่อพันธุกรรมตัวเองด้วย นักวิจัยมนุษย์ต่างดาวเชื่อว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ มนุษย์ต่างดาวอาจพยายามทำตัวให้คล้ายคลึงกับมนุษย์โลกมากที่สุด ก่อนที่จะเดินทางมายังโลก หรือไม่ก็อาจตัดต่อยีนของมนุษย์ที่ถูกลักพาตัวไป เข้ากับยีนของตัวเอง เพื่อให้สามารถปรับตัวกับสภาพแวดล้อมของโลกได้ เมื่อได้ศพของมนุษย์ต่างดาวมาพิสูจน์ทำให้นักวิทยาศาสตร์เรียนรู้เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวเพิ่มมากขึ้น โดยมนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์ที่พบในจานบินตกที่ลอสเวลล์ก็คือมนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์เกรย์ มนุษย์ต่างดาวประเภทนี้มีหน้าตาคล้ายกับมนุษย์โลก แต่มีสีผิวตลอดจนสีของอวัยวะภายในเป็นสีเทาเข้มทั้งหมด เลือดของพวกมันเป็นสีเทาปนน้ำเงิน นักวิทยาศาสตร์คาดว่ามนุษย์ต่างดาวประเภทนี้ไม่ได้เกิดจากการผสมพันธุ์ แต่เป็นการสร้างเซลล์เนื้อเยื่อขึ้นมาด้วยเทคโนโลยีระดับสูง ทำให้พวกมันสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อม หรือเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองให้เป็นอะไรก็ได้ มนุษย์ต่างดาวประเภทนี้มักมองมนุษย์เหมือนสัตว์เลี้ยง พวกเขามีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้ากว่า จึงมองว่ามนุษย์เป็นเหมือนสัตว์ที่ต้องมีการควบคุมดูแล และพยายามครอบงำมนุษย์ โดยการควบคุมผู้นำของชาติต่างๆ ให้ทำตามแนวทางที่ตัวเองกำหนดไว้ นอกจากนี้ยังมีมนุษย์ต่างดาวอีกประเภทหนึ่งที่มีหลักฐานค่อนข้างมาก ก็คือมนุษย์ต่างดาวครึ่งคนครึ่งสัตว์เลื้อยคลาน หรือที่เรียกว่าเลปทิเลียน รูปร่างของมันบางหลักฐานบอกว่ามีหัวเป็นปลาหมึก และมีท่อนล่างเป็นคน แต่บางหลักฐานหัวเป็นมนุษย์ และมีท่อนล่างเป็นสัตว์ บางแห่งบอกว่ามีหัวเป็นสัตว์ แต่ร่างกายเป็นมนุษย์ แม้ว่ามนุษย์ต่างดาวประเภทนี้ รูปร่างภายนอกครึ่งหนึ่งเป็นสัตว์เลื้อยคลาน แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะมีสติปัญญาโง่เขลากว่ามนุษย์ เพราะมนุษย์ต่างดาวประเภทนี้ นักวิจัยมนุษย์ต่างดาว พบว่ามีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าถึงขีดสุด เพราะเป็นอารยธรรมที่เกิดก่อนมนุษย์ ล้ำหน้ากว่าโลกเราถึง 30 ล้านปี มนุษย์ต่างดาวประเภทนี้มีทัศนคติที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์โลกอย่างยิ่ง เนื่องจากพวกมันมองว่ามนุษย์เป็นสัตว์เลี้ยง ที่พวกเขาสามารถทำอะไรกับเราก็ได้ จากหลักฐานพบว่ามนุษย์ต่างดาวประเภทนี้เคยมาเยือนโลกเมื่อราว 13,000 ปีก่อน และพยายามครอบครองโลก ทำลายมนุษย์โดยการสร้างน้ำท่วมครั้งใหญ่ ในเหตุการณ์ที่ปรากฏในเรื่องเล่าต่างๆ และในคัมภีร์ของศาสนา ส่วนหนึ่งของมนุษย์ต่างดาวกลุ่มนี้ได้กลับไปยังดาวของตัวเอง แต่ส่วนหนึ่งก็ยังแฝงตัวอยู่บนโลก และยังคงมีอันตรายต่อโลกมาก นักวิจัยมนุษย์ต่างดาวเชื่อว่า มนุษย์ต่างดาวประเภทนี้แอบแฝงอยู่เบื้องหลังรัฐบาลเงาประเทศมหาอำนาจ พวกมันพัฒนาและอยู่เบื้องหลังผู้นำหลายๆประเทศ ทางฝั่งตะวันตกและยุโรป นอกจากสตีเฟน ฮอว์กินที่ได้เตือนภัยร้ายจากมนุษย์ต่างดาว โดยได้กล่าวว่าจะนำมาซึ่งสิ่งที่มนุษย์คาดไม่ถึง เช่นเดียวกับการที่กรณีโคลัมบัสค้นพบอเมริกา และทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของอินเดียนแดงชาวเผ่าพื้นเมือง ยังมีนักวิทยาศาสตร์อีกหลายชาติที่ได้เตือนภัยจากมนุษย์ต่างดาวเช่นกัน นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันได้เตือนภัยว่ามนุษย์ควรหยุดค้นหาเอเลี่ยน เนื่องจากเกรงว่าอาจจะเจอเอเลี่ยนในลักษณะของนายทุน เช่นเดียวกับนายทุนบนโลก สองนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันระบุ มนุษย์ควรหยุดพยายามในการค้นหาสิ่งมีชีวิตต่างดาว ดร.ไมเคิล แซตเซ และดร.แอนเดรส แอนตัน สองนักวิทยาศาสตร์จากสถาบันด้านจิตวิทยา Institute for Frontier Areas of Psychology and Mental Health หรือ IPGG ของมหาวิทยาลัยไฟบวก ได้เปิดเผยคำเตือนของพวกเขาต่อบรรดานักวิทยาศาสตร์ และสถาบันด้านดาราศาสตร์ทั่วโลก ถึงอันตรายของความพยายามในการส่งสัญญาณออกไปยังนอกโลก เพื่อหวังติดต่อกับสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจากดาวดวงอื่น ซึ่งอาจเป็นการนำพาให้มนุษย์พบกับเอเลี่ยนนายทุน หรือ Capital Aliens ที่หวังครอบครองยึดทรัพยากรบนโลก คำเตือนของพวกเขาปรากฏในหนังสือชื่อ The Alien Society Introduction to Exozoiology ซึ่งตอนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ได้อธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นอันตรายต่อมนุษยชาติในอนาคต 5 ประการ ประการแรกคือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ประการที่ 2 คือสงครามยุคใหม่ของบรรดาชาติมหาอำนาจบนโลก ประการที่ 3 คือโรคระบาด ซึ่งอาจเป็นโรคที่มนุษย์ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ประการที่ 4 คือเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือ AI และประการสุดท้ายก็คือภัยจากต่างดาว โดยประการสุดท้ายนี้ ดร.เซเซ ได้กล่าวว่า ปัจจุบันมนุษย์เราได้ใช้ความพยายามแทบทุกวิถีทางในการค้นหาสิ่งมีชีวิต ที่มีสติปัญญานอกโลก โดยการส่งสัญญาณติดต่อระยะไกลออกไปยังสุดขอบจักรวาลที่ห่างไกลออกไปหลายล้านปีแสง ที่ผ่านมาแม้มนุษย์จะใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดในการค้นหา แต่มันก็เป็นเพียงการค้นหาในส่วนเล็กๆของจักรวาลที่มีพื้นที่นับอนันต์ และหากวันหนึ่งมนุษย์ค้นพบสิ่งมีชีวิตที่มีสติปัญญาเฉกเช่นกับเรา หรืออาจจะเหนือกว่าเรา และหากสังคมสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นเป็นไปในลักษณะล่าอาณานิคม หรือเป็นลักษณะทุนนิยมแบบเดียวกับสังคมมนุษย์บนโลก ก็จะไม่แปลกหากพวกเขาต้องการแสวงหาผลประโยชน์จากทรัพยากรบนโลก และเมื่อถึงเวลานั้นก็ขอให้พระเจ้าอวยพรเราทุกคน ดร.เซเซกล่าว ในสังคมที่พัฒนาแล้วย่อมมีความคิดแบบทุนนิยม แนวคิดนี้ก็ดำรงอยู่ในสังคมมนุษย์ เป็นแนวคิดที่พิชิตทำลายคนหรือสังคมที่ด้อยพัฒนากว่า ดร.เซเซยังกล่าวถึงการเผชิญหน้ากับเอเลี่ยนนั้น อาจไม่ใช่ปัจจัยเดียวของการคุกคามโลก ในขณะเดียวกันการแข่งขันเพื่อให้ได้มาซึ่งเทคโนโลยีต่างดาวก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มนุษยชาติต้องพบกับความเสี่ยง เช่น หากมนุษย์โลกทั้งภาครัฐและเอกชนต่างแข่งขันกันส่งยานออกไปสำรวจอวกาศ และเกิดบังเอิญค้นพบเทคโนโลยีต่างดาวบางอย่างขึ้นมา แน่นอนว่ามนุษย์ต้องกลับมายังโลกเพื่อศึกษา สิ่งนี้จะเป็นปัจจัยให้นานาชาติใช้ความพยายามทุกวิถีทางในการให้ได้มาซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้ ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อมนุษยชาติ ขณะเดียวกันการแข่งขันกันด้านเทคโนโลยีของมนุษย์บนโลก ก็อาจจะเป็นไปในลักษณะเดียวกันกับที่เอเลี่ยนต่างดาว ต่างก็แข่งขันเทคโนโลยีเช่นกัน การป้องกันไม่ให้เกิดผลลัพธ์ที่น่าเศร้าสลดต่อโลกและมนุษยชาติ นักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันทั้งสองคนแนะนำว่า สหประชาชาติจะต้องมีมาตรการที่ป้องกันไม่ให้กลุ่มบุคคลใด องค์กรใด รวมถึงหน่วยงานใด ส่งสัญญาณออกสู่ห้วงอวกาศ รวมถึงนักวิทยาศาสตร์ทั้งสองยังเรียกร้องให้นานาชาติทั่วโลก สร้างความร่วมมือเพื่อเตรียมเผชิญหน้ากับความท้าทายนอกโลกด้วย โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ